มาดูในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างกันบ้างค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะนำทุกภาคส่วนวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชค่ะ ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สนามโรงพิธีช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายอำพล พงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2567 นำทุกภาคส่วนร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ แสดงความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งวันปิยมหาราชตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติ รัชกาลที่ 5 ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆ อันก่อให้เกิดคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างมากมาย โดยพระราชกรณียกิจที่สำคัญอาทิ การเลิกทาส การปฏิรูประบบราชการ การปฏิรูประบบสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆ
ขณะที่บรรยากาศที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ พระชนมพรรษาหรือสวนร.5 ถนนศูนย์ราชการอำเภอเมืองนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาเพื่อถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หรือวันปิยมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า โดยมีส่วนราชการและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมพิธี ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และยืนสงบนิ่งรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นเวลา 58 วินาที